สวัสดีนะครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวัสดีอีกครั้ง สวัสดีทุกๆคน สวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับ ช่วงนี้บ่ายๆบ่ายอ่อนๆก็ ไม่ใช่บ่ายบ่ายแก่ๆหรือบ่ายอ่อนๆไม่รู้นะ ก็จะมา คลิปนี้ก็จะมา ทำโคลนทุเรียนเล็ก เพื่อเสนอให้กับเพื่อนๆได้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ อันนี้ถมไปแล้ว ทำโคลนไปแล้ว ก็จะนำเพื่อนๆมาดูว่าทำโคลนทุเรียนเล็กก็จะไม่เหมือนทุเรียนที่เขาปลูกได้ 5-6 เดือน หรือ 1 ปี 2 ปี การทำโคลนทุเรียนเล็กก็จะละเอียด แล้วก็พิถีพิถันหน่อย สำหรับของพี่ก็ จะให้ดูนะครับนี่ อันนี้ ฝั่งขวานี้คือ ทำโคลนขึ้นมาแล้ว อันนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะยังไม่ได้เพิ่มโคนทำโคนขึ้นมา คือเพิ่มโคกมันฮะ คือเพิ่มโคกของมันนี่แหละครับ <coughs> เพิ่มโคกของมันให้รากมัน ออกมาหากินดึงรากตะขาบนะครับดึงรากตะขาบให้มันออกมาหากิน เราก็ต้องทำโคนขึ้นมา เพราะว่าทุเรียนของพี่นี่ปลูกมาได้1 เดือนเศษๆ คิดว่ารากมันน่าจะเดินแล้ว เพราะมันมีการ แตกยอดแล้วครับมีการแตกยอด มีหางปลาทูมีใบดาบจนออกมาเป็นใบเพสลาดแล้ว แสดงว่า รากข้างล่างนี้คือ มันเดินแล้ว รากฝอยรากหากินมีการเดินแล้ว ลำดับต่อไป เราก็ น่าจะ มีการ เพิ่มโคก เพิ่มโคนขยายโคน ให้ทุเรียนเรา มีที่อะไรมีอาหารเอามาเสริมมีอาหารมี ทำแหล่งอาหารให้กับทุเรียนเล็กของเรา ดูต้นนี้ก็1 เดือนเศษๆก็ มียอดมีอะไรออกมาเรียบร้อยแล้ว พี่ก็เลยจะมาทำ อะไรทำโคน ขยายโคกให้มันนะครับขยายโคกทุเรียนเล็ก ทุเรียนเล็กเดือนเศษๆก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ แต่การ การทำโคกการทำโคนทุเรียนเล็กก็ เราก็น่าจะ พิถีพิถันละเอียดหน่อยนิดนึง สำหรับพี่ก็นี่ครับ แหล่งอาหารของมัน ที่เตรียมไว้ตลอด เตรียมไว้ <laughs> เป็นปีแล้วครับ มันก็จะมีพวกอะไรครับ มีแกบดิบ อันนี้มีเป็นปุ๋ยขี้วัวหมักครับ ทิ้งไว้เป็นปีแล้ว อันนี้ก็เศษใบไม้ เศษใบไม้ก็จะเป็น ใบสักใบอะไรนี่ครับ กวาดมา เอามารวมกันก็หมักทิ้งไว้ แล้วก็เป็นอันนี้เป็นหน้าดินหน้าดินนี่ดีมากดิน ปุ๋ย มูลไส้เดือน เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือนนะครับ หน้าดินนี้เป็นปุ๋ยขี้ไส้เดือน ก็กวาดมากองไว้ อัตราส่วนก็จะเป็น ถ้ารวมแล้วเป็นมี4ชนิด คือวัตถุดิบของเราเนี่ยคือมี4ชนิด ก็จะ มีแกบดิบ มีปุ๋ยขี้วัวหมัก มีหน้าดิน แล้วก็มีเศษใบไม้ก็รวมแล้วก็อัตราส่วนก็ตกประมาณ 25% 25% นี่คือ ถ้าเราผสมเป็นดินปลูกหรือเป็น <coughs> ดินในการทำโคกทำโคนทุเรียนแล้วก็คือระบายน้ำได้ดี เท่าๆกับที่สวนหรือร้านที่เขาขายต้นพันธุ์ทุเรียนเลยนะครับ ระบายน้ำได้ดีมาก แต่การที่ เราทำโคนแบบนี้ การที่มันระบายน้ำได้ดีเนี่ยเราก็ต้องรดน้ำทุกวันด้วยแต่ของพี่คือช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนพี่ก็ รดบ้างไม่รดบ้างบางทีไปทำงานทุเรียน1ปีก็เป็นทุเรียนเล็ก ทุเรียน2ปีก็เป็นทุเรียนเล็กนะครับ3ปีก็ยังเป็นทุเรียนเล็กอยู่เลยเพราะว่า ไม่รู้ว่ารอดหรือไม่รอดเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ถ้าทุเรียนที่ต่ำกว่า3ปีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นทุเรียนเล็ก <laughs> เราก็ค่อยๆดู เราก็ค่อยๆหาความรู้ไปครับ ฟังไว้ก็มีประโยชน์เหมือนกัน <laughs> อันนี้มาแล้วครับหนอนกอหนอนข้าวโพดไม่รู้จะลงทุเรียนหรือเปล่า แต่ฆ่าไปแล้วครับ นี่บีเลย กินทั้งวันทั้งคืน นี่ครับ คลิปนี้ก็เอามาฝาก เพื่อนๆ ให้ได้ดูนะครับ การทำโคนทุเรียนเล็กเพื่อทำเป็นแหล่งอาหารให้กับทุเรียนมันจะได้เจริญเติบโต เวลาเราดูแลก็ให้ดูแลทั้งรากทุเรียน และดูแลทั้งยอดทุเรียนไปพร้อมๆกันนะครับไม่ใช่ว่าเราจะเอายอดอย่างเดียวนะครับเข้าใจผิด ถ้าใครคิดจะเอายอดอย่างเดียวเป็นการเข้าใจผิดการดูทุเรียนเล็กต้อง เอาทั้งรากทุเรียนแล้วก็ยอดทุเรียนเพราะมันเป็นสิ่งที่คู่กันนะครับต้องเข้าใจปรับความเข้าใจ ให้เข้าใจนะครับ เมื่อก่อนพี่ก็โอ้โหรักษายอดอยากได้ยอดฉีดยา เพี้ยจักจั่นเพี้ยแป้งเพี้ยหอยฉีดสารพัดรักษาใบรักษายอดรักษาใบตามที่เขาบอกแต่รากเราไม่เคยสนใจเลยว่า รากทุเรียนเราเป็นยังไงบ้าง การที่เราจะ ทำให้รากมันเดิน ทำให้มันรากตะขาบออกมาหากินเนี่ยเราจะต้องดูแลอะไรบ้าง ก็ไม่ได้ใส่ใจเลย สุดท้ายทุเรียนก็ไม่รอดครับแต่มารอบนี้ก็ ปรับปรุงวิธีการปลูกทุเรียน เยอะเลยครับ ปรับปรุงวิธีการปลูก ให้มันกับสมที่เราอยากปลูกทุเรียน ดูทุกคลิปจริงๆถึงจะปลูกทุเรียนแบบนี้นะครับ ดูคลิปทุเรียนเนี่ยวันหนึ่งเป็น 10-20 คลิปคือไม่เบื่อนะครับ แต่เราก็ ดูแล้วก็เอามา ปรับปรุงเนี่ย ดินก็จะเป็นดินสนามแบบนี้นะครับ ที่พี่เอามาปลูกเนี่ย ปลูกทุเรียนก็เป็นดินสนามแบบนี้ แต่ช่วงหลังคือระเบิดหน้าดินนะครับ เนี่ยขุดลงไปเลยครับเนี่ย กว้างถ้าเป็นต้นคู่เนี่ยกว้างประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ ลึก50กว้าง50อาจ หรืออาจจะเนี่ยกว้างอาจจะเป็นเมตรนะครับแต่ลึก50เนี่ยระเบิดใหม่ทำใหม่หมดเลยครับ ทำเองคนเดียว ปลูกเองทำเองคนเดียวนะครับ เพราะว่าเราอยากได้ทุเรียนเอาไว้ดู เอาไว้กิน ปลูกทุเรียนแล้วอยากให้มันรอดก็เลยต้องมาปรับปรุงวิธีการปลูกของเราใหม่ ต้องใครอยากปลูกทุเรียนให้งามๆนะครับ ต้องปรับปรุงตัวเองนะครับ เราไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเองอย่างเดียว ถ้าเราปลูกงามก็ถือว่าเราเข้าใจแต่ถ้าเราปลูกไม่เป็นหรือปลูกไม่งามก็ ต้องปรับปรุงที่ตัวเองนะครับ จะไปให้คนอื่นปรับปรุงให้เราเป็นไปไม่ได้นี่ ดูครับต้นนี้เนี่ย แตกยอด เขาเรียกว่าอะไรแตกหางปลาทู แตกใบดาบ ออกมาจนเป็นใบเพสลาดแล้วก็แตกยอดต่อเนื่องอีกครับเนี่ย แตกยอดต่อเนื่องอีก ก็เลยว่ามันอาจจะเป็นกับที่เราเตรียมดินปรุงดิน ให้มันก็เป็นได้ ก็อยากให้มันงามๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็นำมาฝากเพื่อนๆเนี่ย การทำโคกทุเรียน การขยายโคกการขยายโคนทุเรียนเล็กนะครับ นะคลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ให้ทุกคนเอาไปปรับปรุงใช้นะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็นำเสนอแค่นี้นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนสวัสดี FC ทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ